สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 21 มกราคม 2569 มื้อนี้แม่หมูกะมากับบ่าวเฒ่านะคุณผู้ชม พาท่านผู้ชมเดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ งวดที่ผ่านมาปู่ให้ 27 มา 72 นะคะผู้ชม ถือว่าเข้านะคะผู้ชม มื้อนี้ก็สาธุบุญกับ FC นะคะ ที่เพิ่นได้ร่วมถวายน้ำนะคะผู้ชม จำนวน 20 แพ็ค แม่นบ่บ่าวเฒ่า 20 แพ็คแม่นบ่
มื้อเช้าขึ้นมา 50 แพ็คท่านผู้ชม
ค่ะ
แวะไปถวายปู่มาแล้วนะครับ ก็เหลือมา 20 แพ็คนะครับ ถวายสองที่พี่น้องมาเนี่ย
ค่ะ
ถวายอีกวัดหนึ่ง 30 นะครับ อันนี้มาถวายปู่โนนสวรรค์อีก 20 แพ็ค
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
อยู่ในป่าในดงแถวผู้ไอ้แม่หมูก็ได้ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นทะเบียนจะออกหรอบ่ นะครับ
เกือบตก
เกือบตกเลยกระถางดอกไม้ปู่พี่น้อง
ค่ะ สาธุบุญกับเจ๊ใจเนาะ ค่ะ
ไปมาชิดเลย
ที่ได้
ยกน้ำพี่น้อง ค่ะ ยกน้ำถวายปู่ก่อน ดับงวดที่ผ่านมา 27 มา 72 ดับตามสูตรปู่ก็ดับแม่น
ดับแม่น ดับอยู่
เลขเด่นเลขวิ่งก็ถือว่าแม่น
ค่ะ
ครับ 10 หน่วยปู่ก็ถือว่าเดินดี ถือว่าแม่นพี่น้องนะครับ ปีใหม่ก็ถือว่ามาแล้ว เข้าแล้วพี่น้องนะครับ หาได้โชคนำปู่อีกได้อพี่น้องเด้อนะครับผม
เขาชมจังถ้าชมถ้าฟังนำกันว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใด
บ่แม่นทะเบียนจะออกบ่งวดนี่ท่านผู้ชม 50 เนี่ย
ทะเบียน 550
ไปชิด ฟังนี่โล่ง
ค่ะ
ฟังนี่บ่โล่ง
มันจะออกทาง 55 นี่บ่ <laughs> คุณผู้ชมจังถ้ารอชมนำกันนะคะ ว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะคุณผู้ชม เพื่อเป็นจังบุญเพื่อได้โชคได้มานำกันอีกนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ เอาแม่หมูยกน้ำซอยบ่าวเฒ่าจะข้าวก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชม
นะผม ถอยเข้ามาครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ถวายน้ำปู่ก่อนนะครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ยกมาแพ็คหนึ่งบ่ปู่หรือจังไดครับ ปู่ว่ายกมาแพ็คหนึ่งพี่น้อง 20 แพ็คได้พี่น้องเด้อนะ มาถวายปู่ ปู่ว่ายกมาก่อนแพ็คหนึ่ง สาธุ ถวายปัจจัยปู่นำพี่น้องนะ สาธุ สาธุเด้อนะครับ
อายุ วรรณะ สุขัง พลัง
สาธุนะครับ สาธุบุญกับเจ๊ใจนะครับ สาธุบุญกับ FC สุขุสุคน ให้ได้โชค ให้ได้บุญนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับผม
งวดนี้ว่าสิบ่เข้าสามตัว
สาธุครับผม สาธุครับ วันนี้วันที่ 21 มกราคม 2569 ด้วยพี่น้องเด้อนะ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์นะครับ กระทามกันเข้ามาหลาย มื้อใดบ่าวเฒ่าจะมาหาปู่มาแล้วท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะมาหาปู่ตะโดนละ ปู่บ่ว่างพี่น้องนะครับ เฮาก็ต้อง
ไปทำบุญ
ปู่ติดธุระ เฮาก็ต้องมามื้อที่ปู่ว่างเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไกลแน่ ดับต้องโทรถามปู่ก่อนนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าโทรถามปู่ละว่าจะมาตะหลายมื้อแล้วล่ะ ปู่บ่ว่างพี่น้องนะครับ เอานี่งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ10หน่วยปูเดินดีได้พี่น้องเด้อ10หน่วยปูเนี่ย7 8 9นะครับ7มาหลัก10 9เป็นหลักร้อยเลขติด2 3 4 9นะครับ9กับไปหลักร้อย2กับมาพี่น้องเลขเด่นเลขวิ่ง2กับ9เน้นซ้ำกัน นะครับปูจับให้3ตัวเกือบ3มา3ตัวพี่น้อง นะครับถ้าจับตามเนาะปูเนาะ
<laughs>
972นี่ท่านผู้ชม
เต็มเต็ม
ปูเน้นให้29พี่น้องแต่ว่า27นี่ครับ27นี่ก็มา72นะพี่น้องเด้อ นะครับมาในชุดนะครับท่านผู้ชม27นะครับ ชุด3ตัวเกือบเข่าได้อพี่น้องเด้อนะครับ27 72แล้วก็ดับตามสูตรนะครับดับตามสูตรปู ดับอยู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าปูก็ย้ำว่าถ้าสูตรดับตามสูตรถ้าผู้ใดมักก็หาไว้นะครับงวดที่ผ่านมา79ดังๆนี่79ดังๆเบ้าเท่านี่กระดับ9กับ7ไปอยู่ข้างหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะดับอยู่ เอา งวดวันที่1กุมภาพันธ์2569นะครับ มา10หน่วย3 4 5โอ้เอาปูยังท่านได้จับคู่ให้เดี๋ยวให้ปูจับคู่ให้ เลขติด0 3 4 6นะครับเลขเด่นเลขวิ่ง3กับ0มา10หน่วยนี่มาดีเด้อพี่น้องเด้อเดินดีนะครับมาแทบทุกงวดแหละพี่น้อง มาแทบทุกงวด ผู้ใดมีตัวติดแม่นๆจับมาใส่3 4 5นะครับงวดที่ผ่านมากับ7มาหลัก10เก้ากับไปหลักร้อยพร้อม เอาให้ปูจับคู่ให้ท่านผู้ชม พอดีเลย เอาปูว่างวดนี้ได้3ตัวบ่ปู ปูว่างวดนี้ได้3ตัวได้พี่น้องได้อ นะครับ เอาปูเขียนให้แล้วท่านผู้ชมนะครับตัวนี้คู่ใดล่ะปู
เน้น53
เอาปูวงให้นะครับท่านผู้ชม
35 53นี่
เอากลับตัวให้น้ำเลยบ่ปู
มันมาอย่างสี่ดิ อันนี้จับเอาให้ ผู้ใดมักไปได้จับเอา
ท่านผู้ชม
มัก 50ก็จับ50
นะครับผม ปูจับ
มัก53ก็53ไป
เนี่ยนะครับ835ดีบ่ปู
แมน
สาธุพี่น้อง835 538นะครับปูจับคู่ให้แล้วท่านผู้ชม30 36 35นะครับ53 50 56 54นะครับ
เน้น53
เน้น53เน้นคู่เดียวคือ35 53กลับตัวให้นำ
แมน ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโลคือ53 35ท่านผู้ชม
แมน
นะครับ30 36แต่ว่า38นี่บ่ได้จับปู38นะ
38ให้ FC จับเอาเพราะว่ามันเลขติดมัน
จับเอา
บ่มี
เลขติดบ่มี 8ก็จับแต่3
8
30
35 30 35 34ไป
ครับ30 35 34 หากับ50 53 54 56ท่านผู้ชม
แม่น
เน้นเม็ดเดียวคือ53 35นับหลัก50 56 54นี่ปูจับนี่ได้พี่น้องได้3 4 5
ซุ่มที่บ่ว่องหันจับเป็นคู่ให้ซื่อๆ
ครับ เอาดับตามสูตรเด้ปู
ตามสูตรนี่ครับพี่
โอ้นี่ท่านผู้ชมดับตามสูตร88 77 23 32 74 47 86 68 95 59โอ้ ดับเลขมักเบาเท่าตัวนี้พี่น้องแต่ว่าหาไว้ได้อพี่น้องเด้ออันนี้ดับตามสูตรแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบก็หาไว้ นับมาได้พี่น้องงวดดับบ่อยู่ก็มี
มาได้ มาได้
มาได้แบบ
มันบ่มีเลขดับดอกแต่ว่า
อันนี้ตามสูตรนะปูนะ
ดับตามสูตรเพื่อว่า นานๆที่มาเที่ยหนึ่งจังซี่นะ
อันนี้ดับตามสูตรเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้พี่น้องแต่ว่าถ้ามักนี่ถ้ามักในชุดนี่ก็หาไว้ปูว่าหาติดไว้
แม่น
ลงให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นแต่เก่านี่เบ้าเฒ่าบ่ค่อยลงดอกพี่น้องนับดับเพราะว่าเพื่อ FC มักเพื่อเพิ่นมักเพิ่นชอบจังซี่นะพี่น้อง อันนี้เอาลงให้ นะครับแต่ว่ามาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 88 77 23 32 74 47 47 86 68 5995อันนี้ดับตามสูตรเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้พี่น้องเอาชุดเน้นนี่ชุดที่มันจะออกนี่นะครับผม
ลงให้เพื่อเบิ่ง 35 53ไป
ครับผม นะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆได้อพี่น้องเด้อ <coughs> ปู่โนนสวรรค์ นะครับเป็นแนวทางได้อพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบนะครับจึงไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2569นะครับมา10หน่วยนะครับ3 4 5เดินดีได้อพี่น้องเด้อนะครับมาแทบทุกงวดทำชมมา10หน่วยปู นะครับงวดที่ผ่านมา7 8 9 7ก็มาหลัก10 9ไปหลักร้อย นะครับ
สองมาหลักหน่วยติ
นะครับผม2ก็มาหลักหน่วยพร้อมด้วยเลขติดปูงวดที่แล้วเนี่ย
บนล่าง
เอานะครับ เลขติด0346นะครับท่านผู้ชม เลขเด่นเลขวิ่งปูให้เด่น3กับ0นะครับเลขเด่นเลขวิ่ง3กับ0นะครับชุด3ตัว8 3 5 5 3 8นะครับหาไปเลยท่านผู้ชมแต่ว่าน่าจะดังละ นะครับท่านผู้ชม จับคู่30 36 35นะครับ53 50 56 54ปูเน้นให้คู่เดียวได้อพี่น้องเด้อ3553นะครับแต่ว่าผู้ใดมักตัวร่องก็หาไว้บ่มีตัวร่องในบ่ปูร่องตัวใด
35แล้วร่องก็ได้
บ่ครับ53 35ตัวร่องตัวอื่นไหมครับ
ตัวร่อง36 63
พี่น้อง53 35ปูก็จะร่อง35แสดงว่าปูมัก35ครับตัวร่องตัวใดกับปู
36 63
36 63เอานะครับเพราะว่า53
นี่
35กับตัวเดียวนี่ละปู บ่าวเฒ่าได้ว่า 5FC เพิ่นว่าตัวร่องนะครับ
ตัวรองก็36 63
ตัวร่อง 36ด้วยพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
จับกันเอา
เอาบาดนี้ดับเด้อพี่น้องเด้อดับตามสูตร นะครับดับตามสูตรนะครับแต่ว่ามาได้ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็หาไว้ติดไว้แน่ นะครับท่านผู้ชมอันนี้ดับตามสูตร 8877 นะครับ 23 32 74 47 86 68 95 59 นะครับไปกลับได้อพี่น้องเด้ออันนี้ดับตามสูตรแต่ว่ามาได้ นะครับลงให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นหาบ่ลงผู้เพิ่นถาม นะครับ
ดับบนล่างนี่บนล่าง
ดับตามสูตรนะครับท่านผู้ชมมาได้ นะครับผม แคปชุดนี่พี่น้องชุดที่มันจะออกเนี่ย
แม่น
เอาชุดที่มันจะออกได้พี่น้องเด้อ นะครับท่านผู้ชม ปูเนี่ยนะครับ5335
ซื้อเอาเงินล้าน
นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ36ตัวร่อง นะครับ หรือผู้ใดมีตัวติดแม่นๆจับมาใส่345นะครับผู้ใดมักราคากับ50ผู้จับนี่พี่น้อง50 53 54 56นี่ กับหลัก3ผู้ใดมัก34ก็จับเอา นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอครับ เน้นคักๆ3553ที่ปู
แม่น
835
835
ผู้ใดมัก38ก็ตัดเอา538นะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม ให้โชคให้มานะครับปู
ปังปัง
อาสาธุครับผมขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องสวัสดีครับ
สาธุค่ะให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ